ดวงของชาวราศีสิงห์ ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ดุจดังเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเหมือนมีเทพไทยเทวดาคอยช่วยเหลือ ดวงการเงินไหลเข้าดีมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่อาจจะได้การเงินที่เป็นโชคใหญ่แบบฟลุกๆอาจจะได้การเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านใครที่คาดหวังเรื่องของโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ เกินความคาดหมายอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ เหมือนมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อำนวยโชคแก่ท่านใครที่ไปขอพรในเรื่องของการเงินอะไรไว้ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านอธิษฐานขอพรเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเรื่องของลาภลอยท่านมีเกณฑ์ได้ลาภลอยทรัพย์ใหญ่ อาจจะได้การเงินที่เป็นโชคใหญ่มาปลดหนี้ปลดสิน ใครที่คิดจะ ซื้อที่ซื้อบ้านทำนายว่าจะประสบความสำเร็จใครที่จะขายที่ขายบ้านทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จการเงินไหลเข้าดีการเงินการค้าการขายทำนายว่าไหลเข้าไม่ขาดดวงลาภทรัพย์การเงินมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ดวงชะตามีเสน่ห์เรื่องของโชคลาภการเงินไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใดทำนายว่า ท่านจะมีคนนำเงินนำทองมาให้ ผู้เจรจาเรื่องการเงินจะมีการประสบความสำเร็จใครที่จะไปพูดคุยเจรจาเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านกินอาจจะได้สมหวังประสบความสำเร็จ ใครที่คิดที่จะไปพูดคุยต่อยอด ไปดูเรื่องของธุรกิจใหม่ๆทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จใครที่ เป็นเจ้าของธุรกิจทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์การขยับขยายเรื่องของธุรกิจการงานของท่านอาจจะไปดูที่ใหม่ๆไปเจอทำเลการค้าที่ดีกว่าเดิมการเงินที่ดีกว่าเดิมใครที่ทำงานประจำทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่คิดที่จะไปดูงานใหม่ไปสมัครงานใหม่ทำนายว่าจะได้ดวงการเงินการงานเรียกว่าเป็นดวงลาภทรัพย์เศรษฐีโชคใหญ่เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยให้ความช่วยเหลือ เป็นดวงโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ที่อาจจะได้แบบปาฏิหาริย์แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเรียกได้ว่าชาวราศีสิงห์นะครับท่านกินนี้อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักสิบล้าน แบบไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะครับชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะฮะไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ มาปลดหนี้ปลดสินนะครับนะดวงการเงินก็เรียกว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่ดุจดั่งมีปาฏิหาริย์นะครับดุจดั่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเลยนะครับชาวราศีสิงห์นะ สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านจะมีรายได้ การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต กันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีสิงห์นะครับ วันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับ ก็มีไพ่ ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับ ขึ้นมาก็หลายใบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นดวงที่เขาเรียกว่าการเงินเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามันจะ ลอยตัวมากขึ้น สบายสบายมากขึ้นนะนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ไพ่เด่นใบแรกกันเลยนะครับไพ่เด่นใบแรกนะครับของชาวราศีสิงห์วันนี้นะครับ ก็คือไพ่ The World นะครับไพ่ The World นะครับ ตรงนี้นะครับหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาคอยช่วยเหลือนะครับ หมายถึงความ เป็นอยู่ จะดีขึ้นนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ดูในเรื่องของโชคลาภการเงินเป็นหลักนะครับ นะก็หมายความว่า ชาวราศีสิงห์นะครับ ท่านก็มีดวงที่ การเงินเนี่ยนะครับ ก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะอาจารย์ทำนายว่า ชาวราศีสิงห์นะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ ดุจดังเหมือนมีเทวดาเหมือนมีเทพต่างๆนะครับดลบันดาลช่วยเหลือแก่ท่านแต่จะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบปาฏิหาริย์ได้นะครับ การเงินทำนายว่าไหลเข้าดีนะครับ การค้าการขายทำนายว่า ค้าขายดีนะครับ การเงินนี่ก็ไหลเข้าไม่ขาดเลยนะครับนะฮะนี่คำทำนายของไพ่นะไพ่ The World นะครับ ก็ยังหมายถึงเรื่องของ การเงินที่ได้จากเรื่องของคนรักอ่าใครที่จะไปออกปากเรื่องเงินกับคนรักของท่านนะครับทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับและดวงนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่ เรียกว่า ผู้เจรจาเรื่องการเงินเนี่ยก็จะมีเสน่ห์มากเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะวันนี้นะครับมีไพ่ที่เชื่อมโยงกัน กับไพ่ The World นะครับ ก็คือไพ่ ราชินีพระจันทร์ ไพ่ราชินีพระจันทร์นะครับหมายถึงความมีเสน่ห์ การพูดเจรจาเรื่องการเงินการทองมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ ดวงแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นดวงที่จะมีคนเนี่ยหลงไหลมีคนมาให้ความสนใจนะครับใครที่ ยังโสดอันนี้อาจารย์ทำนายว่าท่านอาจจะได้เจอเนื้อคู่คนถูกใจที่จะมาอุปถัมภ์เรื่องการเงินกับท่านได้นะนะครับอาจจะไปเจอคนที่ช่วยเหลือเรื่องการเงินกับท่านนะครับนะใครจอบปากเรื่องการเงินทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ ดวงนี้นะครับเรียกว่าเป็นดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับเป็นดวงที่ เรียกว่า อาจจะได้ลาภลอยแบบปาฏิหาริย์เหมือนมีเทพเทวดานะครับมาจับมือท่านให้ได้มีโชคลาภเลยก็เป็นได้นะนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ สังฆราชนะครับนะไพ่ The Hierophant นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือ นะครับหมายถึงว่าถ้าชาวราศีสิงห์นะครับเคยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรๆไว้ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับ ดวงนี้นะครับถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ แบบ เหนือความคาดหมายนะครับเรียกว่าเป็นโชคลาภดุจดังปาฏิหาริย์ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะนะครับก็เรียกว่าอาจจะมี อำนาจลึกลับบางอย่างเหมือนจะเป็นแบบแหมอธิบายยากเลยแบบนี้นะครับอาจจะเป็นอะไรที่มันเหนือปาฏิหาริย์เนี่ยทำให้ท่านเนี่ยอาจจะได้ลาภทรัพย์แบบฟลุกๆได้อาจได้ลาภใหญ่แบบฟลุกๆได้นะนะครับ ดวงนี้นะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่สุดยอดนะครับ นะอาจจะแบบปลดหนี้ปลดสินเลยก็เป็นได้นะนะครับเรียกว่าเป็นดวงชะตาที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะวันนี้นะครับมีไพ่ สิบถ้วยขึ้นมาด้วยนะครับไพ่สิบถ้วยนะครับนะ ความหมายก็คือ มีความสุข นะครับประสบความสำเร็จนะครับนะครอบครัวมีความสุขนะครับดูจากรูปเลยนะนะครับอันนี้ ใครที่มีหนี้มีสินอยู่ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่มาปลดหนี้ปลดสินนะครับอาจจะได้โชคใหญ่ที่แบบ ปัจจุบันทันด่วนและแบบอาจจะมีแบบที่มันใหญ่พอที่จะ ไปปลดหนี้ปลดสินกับท่านได้นะครับดีไม่ดีนะครับชาวราศีสิงห์นะครับท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะนะครับดวงการเงินเรียกว่า เป็นดวงที่การเงินที่จะสบายขึ้นจับจ่ายใช้สอยสบายขึ้นมีเงินไปดูแลครอบครัวนะครับใครที่มีภาระที่จะต้องจ่ายเรื่องของการเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้าน ก็ทำนายว่าท่านจะมีเงินไปจ่ายอาจจะไปปิดหนี้สินเลยตรงนี้เลยก็เป็นได้นะนะครับ งานที่เด่นนะครับของชาวราศี สิงห์นะครับเนี่ยใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการนวด งานด้านการเสริมสวย งานด้านศัลยกรรมนะครับงานด้านความงามต่างๆนะทำนายว่าการเงินดีใครที่ต้องไปทำงานที่ต้องไปใกล้ชิดกับลูกค้านะครับไปพูดคุยใกล้ชิดกันทำนายว่าท่านก็จะมีเสน่ห์นะครับก็จะมีการเงินเข้ามาดีมีคนหลงไหลนะงานนวดนะครับนะนวดสปางานนวดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นนวดแผนโบราณนวดแผนไทยปัจจุบันอะไรต่างๆทำนายว่า ดีทำนายว่าการเงินดีนะครับมีเสน่ห์เมตตานะครับใครทำงานด้านสถานบันเทิงกลางคืนอ่าทำนายว่าการเงินดีนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานด้านที่เกี่ยวกับศิลปะ การร้องเพลงนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับดนตรี ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับงานที่เกี่ยวกับครีเอทีฟงาน creator นะครับงานที่ต้องไปออกสื่อโซเชียลออกทีวีโทรทัศน์ออกวิทยุออกสื่อต่างๆทำนายว่าท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทุกสารทิศนะครับและการเงินก็จะเข้ามาเยอะนะครับ <coughs> ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการแพทย์ นะการแพทย์ งานด้าน เภสัชงานด้าน ขายยาต่างๆนะครับหรือเป็นเซลล์ขายยารักษาโรคก็ได้ทำนายว่าการเงินท่านก็จะดีนะครับงานที่เกี่ยวกับสังฆภัณฑ์ งานที่เกี่ยวกับ โรงหล่อพระพุทธรูปศิลปะที่เกี่ยวกับศาสนาทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับใครที่มีโรงหล่อมีขายพระพุทธรูปต่างๆนะครับให้เช่าบูชา พระเครื่องพระพุทธรูปต่างๆทำนายว่า การเงินดีนะนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ สองไม้เท้านะครับไพ่สองไม้เท้านะครับตรงนี้หมายถึง ใครที่จะไปดูงานใหม่ ทำนายว่าท่านจะได้งานใหม่ใครที่ไปสอบสมัครงานใหม่ทำนายว่าท่านจะได้งานอย่างที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะครับใครที่มีงานที่เล็งเอาไว้ว่าจะไปสมัครงานตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี้ถ้าท่านไปสมัครทำนายว่าท่านจะได้หรือว่าใครนะครับที่ไปสมัครเอาไว้แล้วทำนายว่าท่านก็ อาจจะได้งานที่ท่านสมัครเอาไว้นะครับใครที่เป็นราชการนะครับนะ ใครที่เป็นราชการ ใครที่ จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำนายว่าท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตกว่าเดิมมีอำนาจมากกว่าเดิมนะครับนะฮะ ใครที่ทำงานต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีนะครับเพราะว่าไพ่สองไม้เท้าก็หมายถึงต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็มีไพ่ The Chariot ขึ้นมาด้วยนะครับงานต่างประเทศนะครับใครทำงานต่างประเทศอยู่แล้วทำนายว่าการเงินดีใครที่คิดที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับทำวีซ่าต่างๆทำนายว่าจะผ่าน ใครที่ ทำงานที่ต่างประเทศทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับการเงินดี ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่งการขับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งคนส่งของทำนายว่าการเงินดีใครที่ ทำงานที่เกี่ยวกับพวกยานพาหนะไม่ว่าจะเป็น ประดับยนต์หรือว่าค้าขายอะไหล่ที่เกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานด้านกล้องวงจรปิดอันนี้ก็ถือว่าดีด้วยนะครับงานที่เกี่ยวกับกล้องกล้องติดรถนี่ก็ถือว่าดีนะนะครับ การเงินการงานของชาวราศีสิงห์นะครับถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์เศรษฐีโชคใหญ่ เป็นดวงลาภทรัพย์การเงินที่ไหลเข้ามาดุจดั่งมีปาฏิหาริย์ดุจดั่งเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับเรียกได้ว่าการเงินไหลเข้าไม่ขาดเลยโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่เรียกว่าทับตัวเลยทีเดียวนะครับชาวราศีสิงห์นะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ The Magician นะครับไพ่ The Magician นะครับหมายถึง ผู้วิเศษ นะครับนะฮะหมายถึง คนที่ทำงานได้หลายด้านหมายถึงคนที่มีความสามารถมีไหวพริบปฏิภาณ หมายถึงท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้การเงินที่เป็นแบบ กระทันหันปัจจุบันทันด่วนแบบเป็นเซอร์ไพรส์แบบฟลุกๆได้นะครับ ใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับของมือสองของรีไซเคิลนะครับหรือว่าของสะสมทำนายว่าการเงินดีงานที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์งานแลบเคมีงานด้านเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นนวัตกรรมสมัยใหม่ทำนายว่าการเงินดีนะครับมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับงานที่เกี่ยวกับแลบเคมีผสมผสานน้ำยาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาอะไรก็ตามล้างรถน้ำยาล้างรถน้ำยาล้างจานน้ำยาอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับพวกเคมีทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับ ใครที่มีความสามารถนะครับนะมีงานอดิเรกมีความชอบมี passion และจะนำความสามารถตรงนี้นะครับไปต่อยอดให้เป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักนะครับทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านถนัดในสิ่งที่ท่านชอบฉะนั้นถ้าท่านมีโปรเจกต์นะครับก็ลงมือทำนะครับท่านก็จะประสบความสำเร็จมีเงินมีทองไหลเข้าดีนะนะครับ ท่านมีเกณฑ์จะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่จากยานพาหนะอ่าอันนี้ขึ้นมานะนะครับอาจจะได้โชคลาภจากรถ นะ ถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์การเงินที่ ค่อนข้างดีมากเลยนะครับนะเป็นดวงการเงินที่ไหลเข้าไม่ขาดดุจดังเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะเป็นดวงการเงินที่สุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้ชาว ราศีสิงห์นะครับ ถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่ ครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ไหลเข้าไม่ขาดเลยนะครับ ไม่แน่นะครับชาวราศีสิงห์นะอาจจะได้โชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้นะแบบนี้ อาจจะมีนะครับเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนมีเทวดา มาดลจิตดลใจให้ท่านมีโชคลาภได้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อเสียเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะ เสียเงินโดยใช่เหตุนะครับวันนี้ไพ่ห้าเหรียญขึ้นนะ ต้องระวังเรื่องของการทำตังหายไปไหนมาไหนเก็บตังให้ดีระวังการทำตังหายในระหว่างการเดินทางอ่าอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับเดินทางไปไหนนะครับขับรถขับราเดินทางไปไหน ก็เก็บสตุ้งสตางค์ไว้ดีนะครับนะฮะถ้าเราจะมีเรื่องเสียเงินไปกับ ของใช้ต่างๆนะครับอาทิเช่นแว่นตา นะกล้อง นะครับอาจจะต้องซ่อมแซมหรืออาจจะได้ซื้อแว่นตาใหม่ ถ้าท่านใช้แว่นตานะนะครับหรืออาจจะไปเสียเงินซื้อคอนแทคเลนส์อะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้ นะอาจจะเสียเสียเงินในการติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือว่าซ่อมกล้องวงจรปิดได้นะครับหรืออาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมแซมกล้องหน้ารถกล้องหลังรถอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะครับ ในดวงเนี่ยนะครับถ้าชาวราศีสิงห์นะครับ มีคนมาชวนร่วมหุ้นลงทุนต่างๆท่านต้องระวังให้ดี นะ นะครับนะต้องดูให้ดีก่อนว่า ชัวร์ไหมใช่ไหมไม่งั้นอาจจะเสียเงินโดยใช่เหตุได้อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ ใครที่ จะให้ตังใครยืมไปอันนี้คิดดีๆเพราะว่ามีไพ่ห้าเหรียญขึ้นเนี่ยท่านต้องระวัง การให้ยืมแล้วไม่ได้ตังคืนนะนะครับนะฮะ หรือว่าอาจจะไปทวงคืนยาก ออกเงินอะไรให้ใครไปก่อนทำไมว่าจะได้คืนยากนะอันนี้ <coughs> ท่านระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับการซ่อมประตูรั้วบ้าน นะครับ ให้ระวังเรื่องของการซ่อมแซมรถเสียเงินที่เกี่ยวกับรถอยู่กับยานพาหนะนะครับ นะอาจจะมีเรื่องการเงินที่เสียไปกับญาติผู้ใหญ่ การเจ็บป่วยอะไรต่างๆด้วยนะครับแบบนี้นะ แต่ยังไงก็ตามนะครับดวงการเงินของชาวราศีสิงห์นะ มีไพ่ The World ขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าการเงินเนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ที่กังวลเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่อนรถผ่อนบ้านหรืออะไรก็ตามผ่อนผ่อนเครดิตเครดิตต่างๆท่านจะมีเงินไปจ่ายท่านจะมีลาภทรัพย์ใหญ่มานะครับให้ปลดหนี้ปลดสินได้ด้วยซ้ำถ้าแบบนี้นะอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับเหนือความคาดหมายเหมือนมีปาฏิหาริย์ ดุจดังมีศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะอันนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับชาวราศีสิงห์นะ สรุปนะครับ ดวงของชาวราศีสิงห์ ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ดุจดังเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเหมือนมีเทพไทยเทวดาคอยช่วยเหลือ ดวงการเงินไหลเข้าดีมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่อาจจะได้การเงินที่เป็นโชคใหญ่แบบฟลุกๆอาจจะได้การเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านใครที่คาดหวังเรื่องของโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ เกินความคาดหมายอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่ เหมือนมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อำนวยโชคแก่ท่านใครที่ไปขอพรในเรื่องของการเงินอะไรไว้ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านอธิษฐานขอพรเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเรื่องของลาภลอยท่านมีเกณฑ์ได้ลาภลอยทรัพย์ใหญ่ อาจจะได้การเงินที่เป็นโชคใหญ่มาปลดหนี้ปลดสิน ใครที่คิดจะ ซื้อที่ซื้อบ้านทำนายว่าจะประสบความสำเร็จใครที่จะขายที่ขายบ้านทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จการเงินไหลเข้าดีการเงินการค้าการขายทำนายว่าไหลเข้าไม่ขาดดวงลาภทรัพย์การเงินมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ดวงชะตามีเสน่ห์เรื่องของโชคลาภการเงินไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใดทำนายว่า ท่านจะมีคนนำเงินนำทองมาให้ ผู้เจรจาเรื่องการเงินจะมีการประสบความสำเร็จใครที่ จะไปพูดคุยเจรจาเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านกินอาจจะได้สมหวังประสบความสำเร็จ ใครที่คิดที่จะไปพูดคุยต่อยอด ไปดูเรื่องของธุรกิจใหม่ๆทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จใครที่ เป็นเจ้าของธุรกิจทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์การขยับขยายเรื่องของธุรกิจการงานของท่านอาจจะไปดูที่ใหม่ๆไปเจอทำเลการค้าที่ดีกว่าเดิมการเงินที่ดีกว่าเดิมใครที่ทำงานประจำทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่คิดที่จะไปดูงานใหม่ไปสมัครงานใหม่ทำนายว่าจะได้ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการขับรถเกี่ยวกับประดับยนต์เกี่ยวกับเรื่องของอะไหล่รถยนต์ทำนายว่าการเงินดีงานด้านต่างประเทศทำนายว่าการเงินดี ใครที่คิดที่จะเดินทางต่างประเทศทำวีซ่าทำนายว่าจะผ่าน ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานนวด งานที่ต้องไปใกล้ชิดกับลูกค้างานที่เกี่ยวกับธุรกิจสถานบันเทิงกลางคืนทำนายว่าการเงินดี ท่านจะมีเสน่ห์เมตตามาก ผู้เจรจาสิ่งใดทำนายว่าจะมีคนนิยมชมชอบท่าน ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับดนตรีศิลปะการร้องรำทำเพลงทำนายว่าการเงินดีงานด้านการเสริมสวยงานด้านการศัลยกรรมทำนายว่าการเงินดีงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ออกการออกสื่อโซเชียล งานครีเอทีฟครีเอเตอร์ งานที่เกี่ยวกับทางด้านของ ยารักษาโรค ใครที่เป็นเภสัชเปิดร้านขายยาทำนายว่าการเงินจะดีใครที่เป็นเซลล์เรื่องของยารักษาโรคทำนายว่าการเงินจะดี ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับทางด้านศาสนาใครที่มีโรงหล่อพระโรงหล่อพระใครที่มี ร้านสังฆภัณฑ์ทำนายว่าการเงินดีงานด้านหมอพยาบาลทำนายว่าจะมีความก้าวหน้า อาจจะได้ตำแหน่งการงานที่สูงขึ้น การเงินการงานทำนายว่าไหลเข้าดีมีลาภทรัพย์โชคใหญ่ใครที่คิดที่จะขายของสะสม ทำนายว่าท่านจะขายได้ใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับของสะสมของมือสองของใช้แล้วของรีไซเคิลทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีงานที่เกี่ยวกับแลบเคมีการผสมผสานเคมีต่างๆทำนายว่าการเงินดีงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆทำนายว่าการเงินดีดวงการเงินการงานเรียกว่าเป็นดวงลาภทรัพย์เศรษฐีโชคใหญ่เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยให้ความช่วยเหลือ เป็นดวงโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ที่อาจจะได้แบบปาฏิหาริย์แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเรียกได้ว่าชาวราศีสิงห์นะครับท่านกินนี้อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักสิบล้าน แบบไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะครับชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะฮะไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ มาปลดหนี้ปลดสินนะครับนะดวงการเงินก็เรียกว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่ดุจดั่งมีปาฏิหาริย์นะครับดุจดั่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเลยนะครับชาวราศีสิงห์นะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีสิงห์นะครับไหว้ขอพรกับพระแม่ปวารตี ไหว้ขอพรกับพระนารายณ์ นะครับถ้ามีโอกาสนะครับให้ทำบุญด้วยการถวายพระประจำวันเกิดก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีสิงห์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ